ให้คุยดีอ่ะ
คือผมเข้ามาประมาณ 9 ปี
เออ ครับ9เองเหรอถามจริง
9 ปีเอง
เหรอ
ทำไมครับ
ทำไมน้อยอะ
อ้าว
ถามจริง
ไลฟ์ ผมอายุ28เองพี่แอน
เหรอนี่เข้าต่ออายุเท่าไหร่20
19
19
9
ขยี้อยู่นั่นแหละเรื่องอายุอะจริงๆนางเป็นคนเหมือนแบบให้เหมือนจะให้เกียรติแอนนะแต่เป็นคนเดียวที่ขยี้แล้วก็บูลลี่แอนเยอะสุดในกอง
ไม่ใช่ ผมไม่เคยบูลลี่เลยแต่ว่าคือผมจะบอกว่า มีแต่คนรอดูละครพี่แอน
ใช่ไหม
ซึ่งทุกคนน่ะที่แบบว่าเวลาเจอผมเขาจะบอกว่าไม่ได้ดูละครพี่แอนนานมากแล้ว
อืม
7 ปีนี้ก็ถือว่านานมากนะครับ
ใช่แล้วพี่มาเล่นกับเจมเนี่ยนะมันใช่ไหมอะ
ชีวิต สภาพดูเหมือนไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เออแล้วแบบมาเล่นกับเด็กที่ประสบการณ์แค่9 ปีอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ขอโทษครับ
นี่แบบเอาคืนเอาคืน คิดดูดิว่าแอนก็ยากอยู่แล้วในการที่จะเคาะสนิมตัวเองแล้วต้องมาแบกเจมจีอีกอย่างเงี้ย แล้วกว่าจะเล่นกว่านางจะหายกลัวกว่านางจะแบบ หายตกใจเราอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาหลายเดือนมาก
อันนี้คือบูลลี่กันแล้วเรียบร้อยนะครับกระดับรับผมเมื่อกี้มีคนถามว่าคือละครสมมติถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าตอนนี้เรามีกำลังมีละครกำลังจะ
เสียเวลามาก
on air
อืม
ในอีกประมาณสัก10 นาทีข้างหน้าชื่อว่ากระดัดรักนะครับผม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไปดูไปปั่นทวิตกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
กระดัดรัก EP 1ใน Twitter ครับผม เขาบอกว่าพี่แอนจัดการเจมส์เลยครับ
โอ้ยพี่จัดการตลอดเวลาพี่มันจัดการของพี่ไม่สามารถแบบออกอากาศได้อะ
เฮ้ย มันรุนแรงขนาดนั้นนะ
พี่รุนแรงกับเจมส์หลายอย่างมาก
ไม่เอาอย่ารุนแรงครับเราต้องแบบว่า
เออ
น่ารัก
เราต้องน่ารักนะโอเค
เราต้องน่ารักครับต้องน่ารัก
มีอะไรอีกคะถามอะไรมา ขอให้เรตติ้งดีๆเราก็หวังว่านะคะ
หวังว่าครับก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมานั่งดูกัน
ใช่เราต้องดูเพราะว่าเรื่องเนี้ยดูแล้วมันแบบ มันเป็นเรื่องแบบบางๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่จะเห็นเราแบบตบจูบอะไรกันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะเราก็พูดเวอร์วังไปอย่างนั้นแหละ
เมื่อกี้มีคอมเมนต์ของผมมา
ว่า
บอกว่านางกลัวคนเป็นด้วยเหรอเขาบอก
กลัวคนเป็นเขาจริงๆนะนางมีสองบุคลิกเจมส์อยากพูด
เฮ้ยทำไมอ่ะเอาอีกแล้วเนี่ยเราชอบเปิดทิ้งให้แบบมันเป็นเรื่องที่แบบดูเป็น
เดี๋ยวเอางี้ถ้าแอนมีโอกาสได้ทำละครให้เจมส์นะเดี๋ยวแอนจะเอา dark side ของเขาออกมาให้หมดเลย
โอ้โห dark side เลยเห รอ
dark side นางมีเต็มไปหมดเลยนะนี่ที่เห็นอยู่นี่คือครึ่งตัวเองนะที่เห็นมา9 ปีเนี่ย ใช่ปะเอ้ยอย่าเพิ่งเป็นลมเจมส์รู้ว่าหิวข้าว
ดูเหมือน
นางไม่มีเรื่องมีแรงอ่ะ
ไม่ได้เป็นการไลฟ์มาโปรโมทแต่เป็นการไลฟ์มาเผา
เผากัน ก็คุยกันดีๆคุยไม่ได้อ่ะ ไม่รู้จะคุยยังไงอะ
โอ้ยเศร้าจังเลย พี่แอนพี่เจมส์ดื้อไหมครับ
มาก
เฮ้ย
ดื้อเงียบ
ผม ปล่อยเขาพูดไปก่อน
โอ้โห
ทุกสิ่งที่
ร้องเพลง แล้วก็แอนก็จะเจ็บปวดทุกครั้งเวลาเขาร้องเพลงอ่ะและต้องชมว่าเพราะอ่ะคิดดูแล้วกันจะพูดยังไงแล้วตั้งกี่เพลงนะที่ออกอ่ะ
ครับ
หลายออกเพลงกี่เพลงนะ
ออกมา5เพลงแล้ว
ห้าเพลงอ่ะต้องชมนางทุกเพลงเลยอ่ะแล้วก็จะร้องสดๆไงให้ฟังอ่ะบอกขอมีดนตรีได้ไหมสดๆไม่ไหว โอ้ขอโทษ บอกเพราะมากร้องเพลงเพราะมาก
แต่ว่ามีหลายๆคนนะครับที่พิมพ์มาแล้วบอกว่าคือกลับมาดูละครเพราะว่าพี่แอน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เขาเจมส์เขาเห็นบ่อยแล้วไงเขาไม่เซอร์ไพรส์
ครับขอโทษครับ นี่ผมก็ไม่ได้มีละคร on มากี่ปีแล้วเนี่ย ป
ของเจมส์ก็ปีเดียวี
กว่า
เจมส์นี่ก็ถือว่าครองช่องสามเลยอ่ะโปสเตอร์นี่คือแปะแล้วก็ลอกหน้าออกแปะแล้วก็ลอกหน้าออกไม่รู้กี่เรื่องแล้วอ่ะให้โอกาสคนอื่นบ้างก็ดีนะ
ผมว่าเรื่องนี้พี่แอนดีกว่าเขาบอกว่าพี่แอนร้องเพลงประกอบได้ไหมครับ
เพลงไหน
เพลงประกอบละครเรา
เพลงไหนก่อนเถอะ อ๋อให้รักมีภูมิคุ้มกัน ร้องได้ร้องได้ร้องฮุกได้ แต่ไม่ต้องให้ร้องให้เจมส์ร้องดีกว่าไหนเจมส์ร้องโชว์หน่อยเร็ว
เอ้ย
หนึ่งฮุกจำเพลงตัวเองได้ป่ะ
จำ
จำไม่ได้
เขายังไม่ออกครับไม่มีใครรู้
ฮะ เหรอ
ใช่ใช่
ออกแล้ว
ยัง
ของสิงโตนะ
อ๋ออันนั้นออกแล้ว
ก็ให้รักคุณภูมิกันด้วย
ใช่ครับ
เอ๊ะนี่จำเพลงผิดวะ
ใช่ใช่ประมาณ
ของเจมส์ที่ร้องเพลงอะไร
มีเพลงหนึ่ง
มีเพลงเขาออกแล้วว่าเจมส์ร้องแต่ว่าตัวเพลงยังไม่ออก
ยังไม่มีอ๋อใช่ ชอบตอนที่พี่แอนเป็นนักร้องครับ <laughs> ชอบเหมือนที่ผมชอบเลยอ่ะอันเนี้ยผมบอกเลย
มาชอบอะไรที่แอนไม่ชอบทำอ่ะเขาเป็นคนอย่างเงี้ย ใส่
นี่แต่ว่าคอมเมนต์ฟังผมเขาบอกว่า พี่แอนยังสวยมากเลย
พี่สวยค่ะสวยสำหรับผู้หญิงอายุ 45
เฮ้ย คือแบบไม่แม่นั้นเลยเหรอ
พี่สวยสำหรับเป็นผู้หญิงอายุ45
Time Machine เขาบอกเพลงนี่ไง
ใช่
ใช่
เอ๊ะเมื่อกี้จะพูดอะไรนะอ๋อมีแฟนคลับเจมส์ที่เขาแบบเขาอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมว่าแบบเจมส์มาเล่นกับลูกแม่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ no no mommy son mommy son อยู่ตลอดเวลาเลยอะ
จริงปะเนี่ย
เจมส์มีความรู้สึกไงเนี่ยบอกเชิญชวนให้แบบน้องเขาละลายความคิดหน่อยหรือว่าไม่
อ๋อที่แบบว่ามันดูเป็นแบบแม่กับลูกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อะไรเงี้ยแบบให้น้องเขาแบบแบบ
ต้องคิดใหม่
เปิด คิดใหม่บอกมันใช่ต้องเปิดใจ
ต้องเปิดใจ เพราะว่า
นี่เราจะตกขอบแล้วขยับมาหน่อยก็ได้เนี่ย
คือต้องเปิดใจ เพราะว่า
เพราะว่า <laughs> ผมยังเปิดใจเลยครับ
ผมยังเปิดใจเลยครับ
ผมยังทำใจตั้งนานครับ ก็ผมจะรับเรื่องนี้ผมใช้เวลา3 เดือนบอกเป็นพี่แอนเล่นนะครับ ผมต้องโหนเถาวัลย์เล่นเลยอ่ะ
ไม่จริงไม่แต่ว่าผมว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สนุกนะ
อ่ะพอเล่นกับผู้ใหญ่แล้วรู้สึกไงอ่ะ อุณหภูมิมันต่างกันกับเล่นกับเด็กไหม
ผมคือผมเพิ่งได้คำคำหนึ่งมาไม่ได้คำหนึ่งหรอกผมตอนนั้นผมแบบ
เออ
ให้สัมภาษณ์นะครับผมก็บอกว่า
เออ
ในช่วงที่ผมเล่นละครเนี่ย
อืม
มันเป็นทศวรรษของผมไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมก็ได้เจอแบบสมมติว่านางเอกหรือว่าใครต่างๆนานาที่
เออ
เราคุ้นเคยกันอยู่
เออ
แล้วพอไปเจอนางเอกอีกทศวรรษหนึ่งอะ
อืม
คือมันต่างกันมากเลยนะครับ
เหมือนพี่แบบเป็นมนุษย์หินออกมาอย่างเงี้ยเหรอมาเล่นกับเจมพี่พูดกับเจมไม่รู้เรื่องคนละจังหวะอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ว่าคือด้วยความที่จังหวะกับแบบอะไรอะมัน คือมันไม่ใช่สิ่งที่คุ้นชินเฉย
อ๋อวันนั้นเขาพูดอะไรกับแอนไม่รู้เขาบอกก็เรามันคนละจังหวะกันไงอะไรเหมือนเขาโมโหเหมือนเขาโมโหแอนอะ
เฮ้ยผมไม่เคย ผมไม่ เคยพูดเลย
อะไรสักอย่างแอนเจอจำไม่ได้แล้วอ่ะแบบฟ้องก็ได้
ไม่ ครับไม่ครับไม่มีไม่มีแต่เคยพูดจ้ะ
เคยพูด แล้วแอนอ้าวพูดงี้ได้ไงอ่ะ
ผมไม่เคยเลยนะเอาจริงๆอีกทศวรรษขอโทษนะครับ
เห็นดูคำแต่ละคำเนี่ยเหมือนไม่บูลลี่นะแต่แบบ
ไม่ได้บูลลี่แต่ว่าคือมันแบบคือผมว่ามันเป็นความแปลกที่แบบพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมันได้สิ่งใหม่ๆขึ้นมา
จริงป่ะ
มันเป็นงานศิลปะพี่แอน
เออแล้วเจมไม่ถามบ้างหรือว่าพี่ต้องโหนเถาวัลย์เล่นกับเจมหรือเปล่าอ่ะ
ผมบอกเลยว่า
เจมพี่ก็มีหัวใจนะเว้ย
ขอโทษครับ
คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆพี่เล่นกับคนวัยเดียวกันแล้วพี่มาเล่นกับเจมแบบเจมต้องคิดว่าพี่ต้องแบบ
ดีไหมพอเล่น
กระตุกตัวเองขนาดไหนสร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกขนาดไหนกว่าจะรักเจมลงเนี่ย
เพราะว่ามันมีเมื่อกี้มีคนบอก
ว่า
ว่ามันมีฉากที่แบบหินหินไหมสำหรับพี่แอนแล้วก็สำหรับผม
ฉากหินหินเหรอมีเนาะไอฉากนั้นแหละ
จริงๆก็มีเยอะนะเออใช่ฉากนั้นน่ะ
ฉากนั้นแหละฉากนั้นแหละ
ฉากนั้นคือฉากนั้นหรือว่าฉากนั้น
ฉากแบบ ฉากที่เจมโดนพี่ซัดเยอะๆอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ฉากนั้นก็ยากนะ
อันนั้นหินอันนั้นหินอยู่แต่นางมีอยู่ฉากหนึ่งที่นางเล่นแล้วแบบเฮ้ยเหลือ2 นาทีอะเราต้องไปแล้วเนี่ย
ยัง
ยังเหรอ
ยังยัง
จะบอกว่าฉากมีอยู่ฉากหนึ่งที่นางเล่นแล้วแอนแบบโคตรให้กำลังใจนางเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีอยู่ฉากหนึ่งที่ริมถนนที่เราถ่ายด้วยกันอ่ะ แล้วเจมวิ่งมาหาแอนอ่ะ
ตอนหน้าบ้านเหรอ
เออ อันนั้นอ่ะแอนแบบแอนประทับใจมากพอเขาเล่นเสร็จแอนเดินเข้าไปกอดเขาเลยเขาจำอะไรไม่ได้หรอกแต่แอนจำได้อะไรเงี้ยแอนก็เดิน
จำได้
แอนก็เดินเข้าไปกอดเขาเลยให้เขารู้ว่ายูทำดีมากอะไรเงี้ยเพราะปกติเรื่องไม่กอดเลยนะเดินพอเล่นเสร็จนี่เดินหนีตลอดอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะเล่นแค่นี้เองอ่ะบทเขียนมา10เล่น5เองอย่างเงี้ย
จำได้
อะไรเงี้ยแต่วันนั้นเขาเล่นแบบเฮ้ยโอ้โหแบบเราบอกต้องกอดแล้วให้เขารู้ว่าเวลายูทำดีมันเป็นอย่างนี้แต่ก็เห็นฉากเดียว
ขอบคุณครับ อันนี้คือทั้งหมดมีฉากเดียว ขอบคุณครับ
เปล่าแอนเล่าแค่ฉากเดียว
อ๋อ
อ่ะมีอะไรอีกแฟนเจมเขาถาม
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เราก็ไม่ได้ให้เขาตั้งตัวเลยเนาะว่าแบบเราจะไลฟ์กันนะจริงๆ
เขาบอกว่าพี่แอนมีหน้าม้าแล้วน่ารักคือผมจะขอ spoil นิดนึงนะครับ มีหน้าม้าที่หนักกว่า
มีอะไรนะมีหน้าม้าเลยนะ
<laughs> มีหน้าม้าที่หนักกว่านี้อีก
หน้าม้าเลยวะ
ในละคร
นั่น บอกก่อนก็ได้จะได้ถือหน้าม้าของตัวเองมาเป็นความผิดพลาดของแอนนะ เป็นรูปทั้งเรื่องนางไม่เคยขอถ่ายรูปคู่กับแอนเลยนางขอถ่ายรูปคู่กับหน้าม้าแอนนะ ทุเรศมาก
แค่นั้นแบบว่าอันนั้นคือ peak ที่สุดแล้ว
พีคมาก
peak ที่สุดแล้ว มีแต่คนบอกว่าพี่แอนดูแบบดูเด็กจังเลยแบบ ผมว่าแบบใช่แล้วมาทางนี้พี่แอนผมว่า
จริงเหรอเดี๋ยวอีก2 ปีพี่ก็งักแล้วพี่ก็ต้องรีบทำเด็กตอนนี้แหละ
ไม่ง่ายผมว่าพี่แอนก็น่าจะอยู่ตรงนี้ไปตลอดกาล
งั้นเจมส์เขาไปวิ่งกับพี่เยอะๆก่อนที่พี่จะวิ่งไม่ไหว <laughs> เข่าเสื่อม สนใจคนที่เขาถามเลยสิเข้าไปอ่านนี่คือพี่อ่านไม่เห็นพี่ถึงต้องให้เจมส์ชะโงกไปแล้วถ้าพอพี่ชะโงกหน้าพี่ก็ตกไฟอีกพี่ก็ต้อง
อ๋อขอโทษขอโทษ
ห่างออกมา
เขาบอกว่าไปอาบน้ำก่อนนะดูละครครับผมก็ ฝากด้วยจริงๆเพราะว่ากำลังละครกำลังน่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะ on air แล้วครับ
ใช่
เสนอเป็นตอนแรกจริงๆแล้วนะ
อ๋อแล้วก็จะบอกว่าด้วยความที่เรามีละคร3 วันของเราเป็นโปรแกรมศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะทุกคนต้องนั่งดูอย่างต่อเนื่องเลยนะ
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าคุณหายไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ถ้าเกิดว่า อาจจะไม่รู้เรื่องได้
อาจจะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันไปเร็วมากเลยค่ะเรื่องเนี้ย
ใช่
เดี๋ยว เริ่มยังไม่ทันรักกันมาอีกทีนึงได้กันแล้วเดี๋ยวจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ดูแบบต่อเนื่องนิดนึงนะคะ
ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สนุกครับสนุกจริงๆ
ไม่แอนไม่ใช้คำว่าสนุกสำหรับแอนนะเจมส์เขาแบบ
อย่าให้เก็บ ขอโทษ
เขาอาจจะแบบนี่หลงไหลงานตัวเองนะ แอนให้ว่าน่ารักก็พอ
น่ารักครับ
ใช่สนุกนี่มันพูดยากแต่ละคนมันสนุกมัน
แต่สนุกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แล้วน่ารักแต่ละคนเหมือนกัน
แต่แอนว่าน่ารักเหมือนกัน แอนเชื่อว่าน่ารักเนี่ยให้เท่ากัน
แค่มีผมในละครก็น่ารักแล้วครับ
แต่เจมเป็นตัวสว่างไสวของเรื่องจริงนะอันนี้ไม่ได้ยกยอกันเองนะ คือเขาแบบเขาเล่นได้ดีมากอะแต่ตอนที่เล่นเนี่ยแอนชอบไปตำหนิเขาว่าแบบเฮ้ยเล่นแค่นี้วะอ่านบทมาป่ะเนี่ย ถามจริงนี่ให้แค่นี้จริงเหรอ ไม่มีแถมเลยเหรออะไรเงี้ยแอนด่าในใจตลอดเลยนะแต่พอตัดออกมาเขารอดอยู่คนเดียวแอนมันเกินโดนตัดทิ้งตลอดเลยอะ
โอ้ย อุ้ย
เล่นล้นเล่นอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะไปหมดเลยเสียเซลล์ไปเลยอะ
จริงปะเนี่ย
จริง
เดี๋ยวงั้นรอดูในละคร
อ่ะให้เจมพูดมา
ผม เพราะว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกันหมายถึงว่าคือผมไม่เห็นว่าตัวเองในละครเป็นยังไง คือเรื่องนี้ก็ พยายามเต็มที่แหละครับคือตอนแรกผมขอ spoil อันสุดท้ายนะก่อนที่จะไปดูละครกันคือครั้งแรกที่เจอพี่แอนน่ะพี่แอนน่ากลัวมากผมบอกเลย
จริงเหรอน่ากลัวยังไง
คือทุกคนน่ะคือผมว่าทุกคนน่ะ สโคปพี่แอนไปแล้ว ว่าแบบเป็นคนที่แบบจริงจังแล้วก็ดุอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
แล้วก็เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องงานมากทุกคนจะแบบคือทั้งวงการจะพูดเป็นเสียงเดียวกันในเรื่องนี้
หรอ
ใช่แล้วตอนนั้นผมก็ แบบกังวลเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วจะเป็นยังไง
แล้วเป็นไง
ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แรกๆก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นทั้งเรื่องนะ
แอนไม่ได้เป็นอย่างนั้น
พูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นพี่แอนไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยพี่แอนแบบน่ารักมาก ทำไมต้องบูลลี่กันนะครับ
ไม่มีความเตรียมพร้อมเห็นหรือยังเห็นหรือยังเนี่ยเวลาอยู่กับเด็กอะเด็กจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบไม่เตรียมพร้อมไม่เตรียมการไม่ plan เนี่ยนี่แอนก็ต้องวิ่งลกๆหูตาเหลือกมาแบบไลฟ์กับเขาด้วยก็ต้องมานั่งรอด้วยนะเนี่ยใช้ชีวิตวิ่งตามเขาอย่างเดียวเลยอะคิดดูทั้ง 7-8 เดือนที่แอนเล่นละครกับเจมมานี่แอนต้องแบบ แอนต้องปรับตัวขนาดไหนอะต้องให้ เห็นใจแอนบ้างนะ
พอแล้วฝากละครไปดูละครหมายถึงว่าไปดูละครเดี๋ยวไปดูละครเปิดละครดูกันไว้เลยนะ
โอเคโอเคไม่พูด เปิดไว้ยังคะช่อง 3นะ
น่าเปิดไปแล้วนะครับ
จะต้องไปแล้วตอนนี้อะไรมาแล้วอะคะอ๋อยังมีข่าวอยู่เราดูอยู่
ใช่มีข่าวอยู่มีข่าวอยู่เขาบอกว่าให้ขายพระเอกหน่อยดีเลยเขาจะได้ขายพระเอกให้ผมหน่อย
แอนพูดเยอะแล้วว่ามีแต่คนอยากฟังเจม
ไม่มีใครอยากฟังผมหรอกเพราะว่าผมเป็นคนพูดมากไปแล้วผมพูดคนเดียว
พี่ก็เห็นอยู่บางทีพี่ไลฟ์พี่ยังปิดเสียงพี่ดูแต่หน้า
<laughs> ไม่บูลลี่กันสิ
ร้องเพลงเพลงหนึ่งดิร้องเพลงเพลงหนึ่งอยากฟัง
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้อยากฟังร้องสดๆเนี่ย
ไม่มี ไม่มี
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ผมเอางี้นะผมลุกไปหยิบกีตาร์แล้วพี่แอนร้องเพลง
ได้มาไปเอากีตาร์มาจริงดิ
พูดจริงไหมเนี่ย
จริง ได้หยิบไปแล้วเสียเวลานะไม่งัดขาปรับสายกีตาร์อีกไม่เอานะ เนี่ย ขาก็ยาวยกก็ไม่ พันกับเก้าอี้หมดแล้วเนี่ยสงสารไหม
จริงปะเนี่ยพี่แอนจะร้องเพลงจริงเหรอ
ไปเอามาก่อน เราก็หลอกนางแหละดีถึงเวลาเราก็บังคับให้นางร้อง
จริงปะเนี่ย
โอ๊ยทำไมแอนมองไม่เห็นนะทำไมตัวหนังสือของเจมเล็กขนาดนี้ใช่ใช่อยากฟังพี่เจมร้องเพลง
พี่แอนร้องเพลงหนึ่ง เป็นมิ่งขวัญและกำลังใจ
เพลงอะไรอ่ะ มาแล้วเนี่ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเก่งเร็วดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เปลี่ยนมุมบ้างเดี๋ยวคนเบื่อกล้องเดิมมุมเดิม
พี่แอนเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจเร็วคนเขาจะได้แบบว่า
อะไร ต้องเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไรเร็ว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  เล่นเพลงอะไรได้ก่อนเหรอเราอ่ะ
ผมเล่นในรูปเพลงพี่แอนพี่ร้องเพลงอะไรได้
เฮ้ยพูดมาก่อนสิเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลาเห็นไหมเนี่ย
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ร้องไม่ได้อ่ะเพลงอะไรวะนึกมันไม่อยู่ในหัวเลยอ่ะ
พี่แอนร้องเพลงอะไรได้ครับ
ร้องด้วยกันเอาเพลงเจมก็ได้ เพลงเจมอ่ะแอนร้องได้ เอาเพลงที่ก่อนหน้านี้นะอย่าเอาเพลงหลังๆนะ
หมายถึงเพลงผมเหรอ
เพลงของเจมอ่ะ สงสาร เจมมันนึกไม่ออกอ่ะ
เนี่ย ไหนพี่แอนบอกว่าพี่แอนจะร้องเพลงไงตอนไลฟ์ครั้งที่แล้วอะ
ก็เจมไม่ให้เวลาเตรียมตัวบอกก่อนไอ้ก็จะเตรียมนึกเพลงเลยทันทีไงนี่นึกไม่ออกเนี่ยไม่ได้เล่นตัวเลยเนี่ยพร้อมร้องเลยเนี่ย ยึงยึงยึงอะไรเดียเดี๋ยว
จริงๆมีเพลงไหลมาเยอะมากเลยนะแต่ว่าไม่กล้า
พูดมาก่อนพูดมาก่อนมองไม่เห็น ไม่ได้เอาแว่นมา ละครจะมาแล้วคุณบอกไปเถอะ
มีคนไล่แล้ว
เอ้ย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 พูดมาดิเพลงทำมาก่อน แอบน่ารักน่ารักคู่กันหน่อย
โดดิดง
โดดิดงดิดงดิดง
เฮ้ยเคยฟังเหรอครับ
ได้แค่ นี้
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ
อ่ะเอาเลยต่อเลยต่อเลยดิดิดดิ
่ ได้บ่
เออเอานี้แหละเจมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอันนี้นี่
ขอฝากเปิดคอร์ดทีได้ไหมครับ พี่แอนละครจะมาแล้วเนี่ยเร็ว
ไม่ทันแล้วจะมาเปิดคอร์ดอะไรอีกแล้ว
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
ไม่เอาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
ไง พิมพ์แล้ว
พี่แอนละครจะมาแล้ว
ไม่ทันแล้วยังจะฟังเพลงอะไรอีกล่ะเพลงคิดถึงเพลงใครอ่ะเพลงคิดถึง สวัสดีครับ เขาไปกันหมดแล้ว ตลาดวายหมดแล้ว
สลับมาสลับมา
ยังมีเพลงอยู่ไม่เป็นไรคุยกับเราก่อน สีสันมายัง สีสันมายังค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วด้วยเหรอวาย ตอนแรกยังไม่มีเจมส์หรอกค่ะไม่ต้องรีบดู <laughs> พูดเล่น
เฮ้ย นี่ผมแล้ว
สวัสดีค่ะ
ผมให้เวลาอีกแค่30วินาทีเราจะไปกันแล้วทุกคนก็ต้องไป
โอเคมา โฆษณาอยู่น้องบอกได้อยู่
ดูละครกันแล้ว
อ่ะเอาเนอะก็เจมส์มาเหมือนเห็นไหมแอนพูดเลยผิดที่ไหนเนี่ยพอนางแบบไปหยิบซีต้าก็ใช้เวลาอย่างเงี้ยลีลาเลื้อยอยู่ได้ เอาฮุกเลย
พอลบไปดูละครกันเลยครับ
เจมจะเต้นละเห็นไหมแอนบอกแล้วว่านางทำเสียเวลา
พอแล้วไปบ๊ายบายนะครับไปดูละครกันแล้วก็ไปปั่น ทวิตกันได้แล้ว
ทวิต
เดี๋ยวเจอกัน
ขอให้ขึ้นอันดับหนึ่งทุก EP เลยนะคะ
โอ้พี่แอนมีทวิตเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแท็กไปทุกคนช่วยไปดู
แอนก็เพิ่งตามเจมเมื่อเช้า <laughs> ขอโทษ
พี่แอนมีทวิตเตอร์ด้วยนะครับพี่แอนไม่ได้เล่นทวิตเตอร์มานานมากแล้วก็เพิ่งมาเล่นทวิตเตอร์ตอนนี้
พี่เล่นเป็นตอนอกเกือบหักพี่ก็โปรโมทอย่างบ้าคลั่งเจมอย่ามา
ขอโทษครับ
เอาต่อ
แต่ว่าเดี๋ยวไปแท็กพี่แอนกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ enjoy นะคะ